จริงได้อยู่แล้ว
ผมครับพี่
ทุกคนร้องได้ดีกว่าพวกเราสามคนแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
เสื่อมเดี๋ยวไหว้หลายทีไหว้ที
ได้ โอเคขอบคุณครับพี่พี่
ก้อนอะไรอ่ะ
นี่นี่ มาแล้วนี่ๆคนนี้ครับ
ก้อนอะไรแดง
จับตาดูให้ดีครับ
ทำไมครับ
การออกตัวของเธอครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
จะนิ่งหรือจะแกว่ง
เออ
วันนี้สวยตลอดนะครับวันนี้เขาผู้หญิงก็ใส่ชุดแดงกันหมดเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ ยังไม่บอกใช่ไหม
ยังไม่เปื้อน
ครับอ่าอาไม่ได้
เออยังดูดี
ไม่ได้ติดตามดูตอนเมื่อวันจันทร์นี้มาทราบทีหลังว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นวันเกิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
Happy Birthday นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอบคุณให้น้อง
อายุสิบเก้าแล้ว
ผมว่า
เพื่อนๆก็ได้ทำเซอร์ไพรส์กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับดีใจไหมครับ
ตอนแรกหนูไม่รู้อะค่ะว่ามันเป็นอะไรเพราะหนูตกใจ
เหมือนยังไม่เสริมจุดเด่นยังไม่ ไม่ช่วยจุดด้อยอะไรเงี้ย
เฮ้ยพี่แล้วนิวตี้ก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เฮ้ยเพื่อนเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ลืมวันเกิดตัวเองหรือเปล่า
ก็หนูก็ไม่ได้สนใจเห็นทุกคนเขาคุยงานกันอยู่แล้วเออมันเป็นเรื่องงานแล้วคือเราทำด้วยกันคุณครูก็ไม่ได้เข้ามาอ้าว
ต้องเสริมจุดเด่นแล้วก็ ปิดบังจุดด้อย
เพราะตอนแรกผมกะว่า
แล้วจะ ทะเลาะกันทำไมอะ
ผมกะว่ามาที่เนี่ย
คุยกันดีๆไม่ได้
กะว่าผู้หญิงเนี่ยแทบจะทุกคนเตี้ยมอต้อมหมดเลยนะ ดูในทีวีผมกะว่าแม่งคงตัวเท่าเรานมกูแน่นอนเลยเพราะว่าดูจากทีวีก็มาถึงเอ๊ะตัวสูงหมดเลยนี่หว่า
ไปทำผิดกฎยังไง
แปลว่าแปลว่าชุดเนี่ยมันทำให้
คุยกันดิวตี้
ชุดเนี่ยมันทำให้แบบว่าทุกคนแบบ
ดูย่อลง
ย่อลง
ขึ้นไปอยู่บนห้องนอนแล้วเราให้เด็กไว้
งานเข้า งานเข้า
ทิชชู่ครับทิชชู่
ก็ไม่ได้ฟังคอมเมนต์ตอนที่
ไม่ได้ฟังคอมเมนต์
ตอน
ตรงนี้เสียใจคือครูของขวัญผู้ใหญ่เอาของขวัญมาให้คอมเมนต์แล้วเพราะฉะนั้นที่คิดว่าการคอมเมนต์ของครู
นิวไม่ต้อง
คุณกบต้องเดินเข้าห้องน้ำผู้หญิงไปดูแล้วล่ะ
สำคัญนะคะเพราะว่า
จะได้หน่อย
เรียนรู้จากตัวเราเองมาแล้ว
กบ
แล้วคือเรา
กบต้องเดินเข้าไปดูในห้องน้ำหญิงแล้วกบ
confirm ว่าอันนี้มันดีไหมหรือไม่ดียังไง
เยอะ
เราจะได้เปลี่ยนทันแล้วก็มาแสดงความเราได้ทำได้เต็มที่มากขึ้น
เยอะ ออฟก็เคยทำน้ำจิ้มใส่ผมอย่างนี้
ให้ครูมาคอมเมนต์
ตัวโดยคนอื่น
รู้ค่ะ
อาหารนะสุดยอด
มีส่วนหนึ่งมัน
ทูซิต
ไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของพี่โตสิทธิ์
โอ้โหอยู่แล้วอ้วนแน่นอนที่นี่
ข้างนอกมีไอ้นั่นนะกระเพาะปลาเอาอย่าง
กินไม่ลง
สระว่ายน้ำอ่ะ เออ
แต่มื้อมื้อหน้าแนะนำเลย
คณะเดียวกัน
ที่ไหนอ่ะ
โคขุนคนยังคำศรีกลา
แห้ง
อร่อย
อร่อยจริง
คนเต็มทุกวัน
ๆ ห้องน้ำชายอยู่นู้น อยากเข้าห้องน้ำหญิงก็ห้องนี้
กู
เอาเสียงอีกไหมคะ
ครูสอน acting ครับครูสอน acting
ให้หนูไว้เปล่า
จำได้ไหม
ฉันเป็นสุขจริงหรือเปล่า
ไม่ได้เจอนานมากเอา
คนมาถามเรื่องราวระหว่างเรา
แคทให้
ได้แต่บอกไปว่าดี แต่ลึกๆไม่แน่ใจเหมือนกัน ภาพที่เห็นดูผูกพัน ที่คนนอกมองกันดี ชื่นชมกันอย่างนี้ แต่ใจยังเต็มไปด้วยคำถามเธอมองฉันเป็นตัวจริงที่
แล้วตายนะ
หรือของฉันนี้ความเดียวดายแค่มีกันไว้เพื่อเหงา ไว้เพื่อให้โทรหา เมื่อไม่มีอะไรให้ทำ เธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครั้งในใจ
ผมว่าไม่ต้องไม่ต้องปิดก็ได้เพราะเดี๋ยวผมให้ น้องๆขอบคุณแล้วขอบคุณ
แต่ว่า
ที่ไปที
ทางลูกค้าเขาอยากให้ผมพูด
อ๋อโอเคถ้างั้นได้เลยได้เลย
อาจจะจบเพลงนี้
โอเคได้ได้ โอเคโอเค
ไว้
เยอะ เยอะเลยเยอะ
ฉันก็ยังเหงา ต่อให้เรานั้นยังจับมือเหมือนเก่า ยิ่งนานยิ่งเหมือนคุยกันไม่ได้ยอม เธอก็เบื่อที่จะฟัง แต่ลึกๆมันก็มีน้อยใจ และฉันนั้นไม่เข้าใจ กับคำว่ารักที่กัน รักนั้นคืออะไร เหตุใดภายในใจยังอ้างว้างเธอมองฉันเป็นตัวจริงที่หามานานหรือพบฉันนี้ความเดียวดายแค่มีกันไว้เพื่อเหงา ไว้เพื่อให้โทรหา เมื่อไม่มีอะไรให้ทำ เธอมองฉันมาเติมเต็มอีกเรื่องในใจ หรือแค่คบไว้ไปวันวันอยากให้เธอลองบอกหน้ากัน บอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ยังไง
เนี่ย เออ
โอ้
เธอบอกฉันเป็นตัวจริงที่หาไม่ได้ เรื่องของฉันไม่บางเดียวดายอยากให้เธอลองมองหน้ากัน บอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารั
เขารู้แหละ
ก ไว้ ยังไง
โอ้ยเนี่ยดูคุณภาพมีก้อนนะครับ นะก้อนก้อน
You know, it's a gone, you know.
เราจะ สรุปกิจกรรมปาร์ตี้วันนี้
พี่ขออนุญาตสรุปกิจกรรมนิดนึงนะครับ